สวัสดีครับผมนายไพรัตน์จุลดานะครับหรือว่าเซลตุ้ยนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุสกลนครนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมตัว อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับกระบะเหล็กคอกสูงนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแถมนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งบวกพรบค่าขนส่งนะครับฟิล์มน้ำมันนะครับแล้วก็หุ้มเบลต์นะครับของแถมอีกมากมายนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับติดต่อบริษัทอีซูซุเยี่ยมหงวนมิลเลอร์สาขาสกลนครได้นะครับ หรือติดต่อเบอร์โทรเซลตุ้ยโดยตรงนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ครับสำหรับวันนี้เสี่ยตุ้ยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ